นี่ข้าวเปียกพี่น้อง ข้าวเปียกเส้นแต่เช้า อาหารเช้าเด้อ มามาจวนนำกัน
สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโออีกแล้วกับปะไปเลาะมื้อนี้จะพามากินข้าวเปียกเส้นเด้อพี่น้อง หรือว่าก๋วยจั๊บญวนนี่เองนี่ อาหารเช้าอาหารเช้ามื้อเช้านี่ไปส่งหลานมาไปตะไปโรงเรียนก็เลยแบบว่า แวะซื้อข้าวเปียกก่อนนะว่า อืมเปียกเส้นนุ่มๆเลยซิมก่อนเด้ออืมอร่อย เดี๋ยวเราจะมาปรุงกัน ใส่ถั่วงอกพี่น้อง ใส่ถั่วงอกลงไปอืมก็จะมีหอมเจียวว้าเครื่องแน่นคัก แล้วเราก็จะมีเครื่องปรุงปรุงลงไปพริกเผานี่อืมน่ากินบ่พี่น้อง ตอนเช้าสิมีโจ๊กข้าวเปียกแกงเส้นมาม่าปิ้งไก่ปิ้งหมูก็ว่ากันไป อาหารเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ซดร้อนๆบรรยากาศเพี้ยเส้นเพิ่นเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง เส้นก๋วยจั๊บญวน หากินละ อยู่หนองคายหลายหลายร้านข้าวเปียกร้านก๋วยจั๊บญวน แต่ผู้ใดอยากได้แบบว่าเส้นแบบว่าเส้นแห้งมันก็สิมีขายอยู่เนาะ อันนี้เป็นเส้นสดเลยพี่น้อง อืมอร่อยมาเด้อพี่น้อง มาซุ่มกัน <coughs> ใส่หมูยอใส่กระดูกหมู ใส่ลูกชิ้น ใส่อิหยังวะ ใส่ไก่ โอ้ ใส่หลายอย่าง อืม แมงวัน อืม เป็นเมนูเด็กเส้นอีกแล้ววันนี้ เด็กเส้น อืม มีน่องไก่นำอืม อืม กระดูก อืม มาอร่อยพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเช้า อืมกระดูกหมู เพีย อืม อืม แซ่บแซ่บ <coughs> มีเลือดด้วยมีเลือดด้วย อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง <coughs> อิ่มละอิ่มละอืมนี่ขอบคุณพี่น้องเด้อทุกคนที่เข้ามารับชมปะไปเลาะนี่ก็ไม่กินข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้นหรือก๋วยจั๊บญวนเนาะยามเช้าพอดีเลยอาหารเช้าไปส่งหลานมาก แวะซื้อข้าวเปียกมากินซุ่มพี่น้องล่ะมื้อนี้ไปแล้วจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย